การวิ่งสัมผัสมรดกโลกชีวมณฑลสแกราชนะคะ ซึ่งพบว่ามีผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเข้าร่วมกิจกรรมนี้กว่า 1,500 คนค่ะ ที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา นายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวิ่งเทรลชีวมณฑลแอดสแกราช วิ่งบนเส้นทางธรรมชาติ พร้อมด้วยนายชนบรรลือ วัฒนพันธ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา นายสมภพมุกดาสนิทในอำเภอวังน้ำเขียว นายสุรชิต แวงโสธร ผู้อำนวยการสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมวิ่งเทรลชีวมณฑลแอดสแกราช วิ่งบนเส้นทางธรรมชาติ เป็นการวิ่งในเส้นทางธรรมชาติ 2 ระยะทาง ได้แก่เส้นทางระยะ 5 กิโลเมตร และเส้นทางระยะ 10 กิโลเมตร ซึ่งสำหรับ 2 ระยะทางนี้ได้เปิดให้นักวิ่งทุกคนได้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมฟรี โดยไม่เสียค่าสมัคร พร้อมกับรับรางวัลในการวิ่งระยะทางละ 5 รางวัล รวมทั้งหมด 10 รางวัล และยังได้รับเสื้อวิ่ง พร้อมกับเหรียญรางวัลอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ คณะผู้ดำเนินการจัดกิจกรรม ยังจัดให้มีการประกวดแต่งกายแฟนซีอีก 20 รางวัล เพื่อเป็นการสร้างสีสันภายในงาน โดยการวิ่งบนเส้นทางธรรมชาตินั้น มีความคาดหวังอย่างยิ่งว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้น และทำให้มีการใส่ใจในเรื่องการออกกำลังกายเชิงท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม วิ่งสัมผัสมรดกโลกชีวมณฑลสแกราชในครั้งนี้กว่า 1,500 คนทีเดียวค่ะ